สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอที่กันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไปแต่ก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้จ้ะก็อย่าลืมนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะอีหอยหลอดทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียวไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไปกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลไทยลีกกันเลยก็แล้วแต่เป็นไทยลีกสองนะจ๊ะเมื่อวานนี้ขอนแก่นนะก็เอาชนะแบงคอก เอฟ ซี ไป ห้า ประตูต่อหนึ่งราศีสไลยูไนเต็ดจะเสมอศรีสะเกษ สามสาม และปิดท้ายที่พัทยายูไนเต็ดก็เอาชนะนครศรีไปได้ สองต่อศูนย์ ไปดูดิวิชั่นหนึ่งของคาซัคสถานกันหน่อยก็แล้วเมื่อวานนะจ๊ะ เอส ดี Family นะก็เอาชนะยัตซี่เตอร์กีสถานไป เจ็ดต่อศูนย์ สกอร์อื่นเยอะแยะก็ไม่อ่านต้องมาอ่านคู่นี้อีนี้ปิดท้ายฟุตบอลอินเดียกาลกัตตาพรีเมียร์ดิวิชั่นเอนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของโมฮามิดานเฉือนชนะอารยานไปหนึ่งต่อศูนย์นะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวอันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่ของเมื่อคืนนะจ๊ะ
สวัสดีครับผม ผมจ่าบิ๊กรักเดียวนะครับ มีข่าวด่วนมารายงานนะครับผม ตอนนี้นะครับ Here we go แล้วนะครับผมเชลซีนะครับ ได้มารู้ข้อตกลงนะครับ คว้าตัวกรานาโชแล้วนะครับผม ด้วยสัญญา เจ็ด ปี ค่าตัวใกล้เคียงรวม สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับผม อันนี้ข่าวด่วนนะครับ มารายงานจากจ่าบิ๊กรักเดียว ไปดูเจ๊ดำกันต่อได้เลยฮึบฮึบ
ทีนี้ไปต่อกันที่ข่าวคราวทางการลูกหนังโลกนะพวกแกนะเมื่อคืนนี้ก็มีการล้วงกันไปเรียบร้อยนะโอ้โหจกกันดีถุงน่องแทบขาดคนละล้วงแล้วล้วงจับสลากนะจ๊ะสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะก็จะมีการประกบคู่ในรอบลีกเฟสนะจ๊ะแล้วก็ล้วงกันไปจับกันไปเรียบร้อยนะเมื่อวานนี้นะโอ้โหพิพรีนะจ๊ะหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยต้องมาเจอกับเรอัลมาดริดอีกรอบนึงไม่พอนะเจอมาดริดทีมเดียวไม่พอไปเจอแอตเลติโกมาดริดด้วยเรียกว่าเจอสองทีมจากเมืองมาดริดเลยนะจ๊ะส่วนแชมป์เก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะโอ้โหงานหนักไม่เบานะเจอทั้งไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็บาร์เซโลนาด้วยนะอ้าวเจ๊ดำรวมเฉพาะทีมใหญ่ๆมาก็แล้วกันเนาะโดยวิธีการจับฉลากเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่โถนะจ๊ะก็จะมีโถละเก้าทีมโถหนึ่งโถสองโถสามโถสี่หลายคนถามแมนยูไนเต็ดอยู่โถไหนโถตกรอบลีกครับไงโถไหนล่ะอืมอันนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวกับเขานะมีตามนี้เรียงตามค่าสัมประสิทธิ์ของแต่ละทีมนะจ๊ะยกเว้นแชมป์เก่าเนี่ยอยู่โถหนึ่งแบบ automatic เลยเนาะแล้วทีมในโถหนึ่งก็จะเป็นทีมวางทั้งหมดหลังจากนั้นก็จะระบบสุ่มจากโถอื่นขึ้นมาโถละสองทีมรวมเป็นแปดทีมแล้วก็สุ่มเย่าเยือนโถละทีมนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นรอบลีกเฟสเนี่ยจะไม่ได้เจอกับทีมจากประเทศเดียวกันนะเอาง่ายๆก็คือเจอกับทีมนอกลีกกันไปก่อนนะอ่ะอย่างนี้แล้วกันเริ่มที่ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่านะจะเจอกับไบเยิร์นมิวนิกในบ้านไปเยือนบาร์เซโลนาเจออตาลันตาในบ้านไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะจ๊ะแล้วก็เล่นกับสเปอร์ในบ้านก่อนจะออกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนกลับมาเล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลแล้วก็เจอกับแอตเลติกบิลเบา ในเกมเยือนนี่คือแซงแชมแมงเนาะมาดริดเจอกับแมนซิตี้นะเจอลิเวอร์พูลจูเวนตุสเบนฟิก้ามาร์เซย์โอลิมเปียกอสโมนาโกแล้วก็ไครัตอัลมาตี้นี่คือมาดริดนะจ๊ะส่วนพี่ปรีลิเวอร์พูลนะเจอมาดริดแอตเลติโกมาดริดแฟรงก์เฟิร์ตพีเอสวีไอนด์โฮเฟนโอลิมปิกมาร์เซย์คาราบักแล้วก็กาลาตาสรายนะแมนซิตี้ของเป๊ปกัวร์ดิโอลาเดอะโรคจิตนะจ๊ะเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เรอัลมาดริดเลเวอร์คูเซนบียาเรอัลนาโปลีโบโดกลิมกาลาตาสรายแล้วก็โมนาโกนะจ๊ะขยับไปดูแชมป์โลกอย่างเชลซีฐานอากาศขาดรักกันบ้างแล้วกันนะจะต้องดวลกับทีมอย่างบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกเบนฟิก้าอาตาลันตาอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนาโปลีปาฟอสแล้วก็คาราบักนะอ่ะสองทีมหลังนี่เบาหน่อยบาร์เซโลนานะจ๊ะของฮันซี่ฟลิกเนี่ยนะจะเจอกับปารีสนะมีเชลซีมีแฟรงก์เฟิร์ตคลับบรูชโอลิมเปียกอสสลาเวียปรากโคเปนเฮเกนแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปิดท้ายที่ไอเป็นใหญ่ไฟเป็นแดงอาร์เซนอลสักหนึ่งทีมแล้วกันเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะอินเตอร์มิลานแอตเลติโกมาดริดคลับบรูชโอลิมเปียกอสสลาเวียปรากไครัตอัลมาตี้แล้วก็แอตเลติกบิลเบานะอ้าวนั่นคือหน้าตาของรอบลีกเฟสประมาณนี้สำหรับทีมยักษ์ใหญ่นะอ้าวแถมสเปอร์ให้อีกทีมแล้วกันนะเดี๋ยวตกหล่นไปทีมจากอังกฤษนะจ๊ะจะเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปารีสแซงต์แชร์แมงบียาเรอัลไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสลาเวียปรากโบโดกลิม เอฟซีโคเปนเฮเกนแล้วก็โมนาโกนะจ๊ะสำหรับพรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่อ่ะนั่นคือรอบลีกเฟสนะจ๊ะจับล้วงกันไปเรียบร้อยทีนี้ยูฟ่าก็ประกาศเพิ่มเติมนะพวกแกนะเขาบอกว่านัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาลนี้ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะเปลี่ยนเวลาเตะแล้วเฮ้ยเออปกติเตะบ้านเราเนี่ยนะเอาเวลาบ้านเรานะจะเป็นตีสองบ้านเราตอนนี้เขาเล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันดึกเกินไปบางทีจบเกมมันโอ้โหแทบจะสว่างคาตายูฟ่าเนี่ยนะก็เลยประกาศว่าขยับเป็นคิกออฟเนี่ยนะนัดชิงชนะเลิศปีนี้ห้าทุ่มเวลาประเทศไทยเฮ้ยแจ๋วเวลานี้ดีนะปีที่แล้วเนี่ยนะเขาบอกว่าแซงต์แชร์แมงเจออินเตอร์มิลานเนี่ยเตะตีสองแต่ว่าฤดูกาลนี้ปรับและจากตีสองในปีก่อนฤดูกาลนี้จะเป็นห้าทุ่มตรงนะยูฟ่าชี้แจงว่าการตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยจะช่วยทุกฝ่ายเนี่ยนะเจอกับประสบการณ์ในวันแข่งขันที่ดีที่สุดเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแข่งดึกนะตามเวลาท้องถิ่นบางทีเนี่ยเมืองที่เป็นเจ้าภาพจัดนัดชิงชนะเลิศก็สร้างความยากลำบากให้กับประชาชนในเมืองนั้นๆด้วยนั่นเองนะจ๊ะย้อนกลับไปไม่ต้องคิดเยอะปีที่ลิเวอร์พูลชิงกับมาดริดที่ปารีสเนี่ยโอ้โหก่อนเกมกว่าจะไปถึงสนามได้ก็นานหลังเกมกว่าจะออกจากสนามได้ก็นานเพราะอะไรรถติดไม่พอขนส่งสาธารณะก็ไม่เพียงพอสำหรับรับมือแฟนบอลด้วยรวมไปถึงบางทีนักเตะกว่าจะถึงสนามก็ช้าเพราะรถมันติดอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นผลดีต่อการถ่ายทอดสดมายังทวีปเอเชียแล้วก็รวมไปถึงทวีปอื่นๆที่นอกยุโรปด้วยนั่นเองนะโดยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนหน้านี้นัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็เปลี่ยนมาแข่งขันในวันเสาร์เนี่ยนะก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เลยส่วนนัดชิงปีนี้จะจัดขึ้นที่ฮังการีนะจ๊ะที่ปุสกัสอารีนานะจะเตะกันในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปีหน้านั่นเองนะอ้าวยินดีด้วยกับแฟนๆทีมที่ไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะถ้าถึงนัดชิงดูไม่ดึกนะเตะห้าทุ่มประเทศไทยส่วนแมนยูไนเต็ดไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอืมอ่ะไปดูประเด็น เรื่องของรูเบน อโมริมเทรนเนอร์หน้าหนวดของแมนยูไนเต็ดกันบ้างแล้วตอนนี้เก้าอี้อุ่นๆร้อนๆแล้วเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยนะจบเกมที่แพ้กริมสบี้ทาวน์ในการดวลลูกที่จุดโทษในศึกลีกคัพรอบสองตกรอบไปเนี่ยช่วงดวลจุดโทษหลายคนเห็นแล้วการถ่ายทอดสดไอเดวิดอาร์เตลโค้ชของกริมสบี้แม่งยืนหัวเราะเอิ๊กอาร์กลักยิ้มโบกันนักเตะกับผู้ช่วยรูเบน อโมริมแม่งไปนั่งซุกยองๆก้มหน้าก้มตามองพื้นเขี่ยนั่นเขี่ยนี่อยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองไม่มองลูกทีมตัวเองยิงจุดโทษเลยแฟนๆก็ตั้งข้อสังเกตเกิดอะไรขึ้นวะกูรูต่างๆก็สับเลยรับความกดดันไม่ได้หรือเปล่าหรือไม่กล้าดูใจไม่ถึงหรือเปล่าอโมริมก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ไว้แบบนี้เขาบอกว่าเออรู้ว่าการยิงจุดโทษมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยล่ะก็ไม่ได้ไปสนใจด้วยว่าจะไปดูไปดูตรงนั้นว่าชนะเกมหรือเปล่าไม่ได้สำคัญอะไรที่สำคัญที่รูมองเนี่ยก็คือตอนเริ่มเกมระหว่างเกมนั่นละที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นแล้วการชนะเกมเนี่ยรู้ว่ามันไม่แฟร์สำหรับกิมสบีโอ้คู่แข่งเนี่ยเล่นได้ดีมากวันนี้ฟุตบอลมันยุติธรรมแล้วก็ยินดีด้วยกับกริมสบีเนาะหลังจากเนี่ยรูกับลูกทีมก็จะ move on แล้วไปสู่เกมหน้าหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันหลังฟีฟ่าเดย์อ้าวเคลียร์นะไม่ใช่ว่าไม่อยากดูหรือไม่กล้าดูแต่เขามองว่ามาถึงตรงนั้นน่ะโดนจุดโทษอ่ะมันไม่ควรมาถึงไงเช่นเดียวกันกับแฟนยูไนเต็ดหลายคนก็มองว่ามันไม่ควรมาถึงเพราะมึงเล่นห่วยมากตามหลังกริมสบี้ ศูนย์สอง กว่าจะตีเสมอได้นาที แปดสิบเก้า มาถึงจุดโทษเนี่ยมันก็นะอาจจะหมดอะไรตายอยากก็ว่านไปแต่ว่าการแพ้ไม่ว่าจะเป็นในเวลาหรือการโดนจุดโทษก็น่าขายขี้หน้าอยู่ดีนั่นแหละนะจ๊ะแม้ว่าฟุตบอลมันจะแพ้กันได้ก็ตามแต่การแพ้ทีมจากดิวิชั่นสี่แบบเนี้ยบางทีอ่ะเจ๊ก็รับบ่ได้อ่ะเออมันบ่แม่นนะริมอ้าวทีนี้สื่ออย่าง The Times ก็รายงานเพิ่มเติมว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะยังคงผลักดันและหนุนหลังเลยดันเต็มเหนียวเลยรูเบน อโมริมให้ทำงานเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดต่อไปในเกมวันเสาร์นี้กับเบอร์ลี่นะจ๊ะรวมไปถึงหลังจากนั้นด้วยนะอันนี้ฟังหูไว้สองหูก็แล้วกันนะแม้ว่า The Times จะเชื่อถือได้แต่เจ๊ดำมองว่ามันก็มีการเขียนข่าวแบบแปลกๆอยู่เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดโดยเซอร์จิมเฮ้เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนะจ๊ะรวมไปถึงกลุ่มทุนเอเนออสและ ซี อี โอ อย่างโอมาเบราด้าเนี่ยปลาบปลื้มแล้วก็รักในตัวของอโมริมมากๆเลยแต่พอผลงานเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยโอ้โหบางทีมันก็กดดันนะความคาดหวังแฟนๆเอ่ยอะไรเอ่ยสื่อก็มาเสี้ยมมาสับด้วยคำถามจากนอกสโมสรก็เลยถามกลับไปว่าตกลงเอาไงอโมริมอยู่หรือไปแต่ภายในเนี่ยเขาแจ้งมาแล้วบอกว่าไม่มีเลยไม่ได้สนใจเลยเพราะเขามองว่าจะให้เวลาอโมริมในการพลิกสถานการณ์ทุกอย่างให้กลับมาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีให้ได้นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะอโมริมเองก็ยังปลอดภัยในเก้าอี้ของตัวเองแต่เดอะไทม์เขาติ่งไว้แบบนี้ไว้พวกแกแปลกตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดอโมริมโดนปลดในช่วงเวลาใดก็ตามภายในปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยนะเขามีโอกาสจะได้กลับไปคุมทีมในบ้านเกิดอย่างเบนฟิก้าเว้ยซึ่งเป็นอดีตทีมที่เขาเคยลงเล่นสมัยเป็นผู้เล่นนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าเจ้าโนรัญญาโลเปสที่เป็นแคนดิเดตลุ้นประธานเบนฟิก้าเนี่ยนะจะใช้อโมริมหาเสียงเออเอาง่ายๆคือสมมติถ้าอโมริมว่างงานปุ๊บเนี่ยอีโนโรญญาโลเปสเนี่ยก็จะประกาศเลยว่าถ้าเขาได้ตำแหน่งประธานเบนฟิก้าเนี่ยนะเขาจะเอาอโมริมเข้ามาคุมทีมนะแล้วก็ยังดึงนูโน่โกเมสนะที่เป็นเพื่อนสนิทของรูเบนอโมริมเข้าไปช่วยเขาหาเสียงด้วยนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูนะตอนนี้ตำแหน่งเก้าอี้ยังปลอดภัยไม่เด้งดึงเป็นลูกชิ้นในใบแต่จะดำมองว่าตอนนี้ใกล้แล้วล่ะนะถ้าฝีแตกในเกมวันเสาร์นี้กับเบอร์ลี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อไปต่อที่ดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงกันแล้วกันนะจ๊ะดาโลอชอไอชิบหายนะโอ้แบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสวันก่อนเนี่ยนะในลีกคัพรอบสองที่แพ้กริมสบี้แม่งเล่นไปสี่ตำแหน่งวิงขวา วิงซ้าย วิงแซบเฮ้ยไม่ใช่ เค เอฟ ซี เซนเตอร์ตัวซ้าย เซนเตอร์ตัวขวานะจ๊ะ เจ้าตัวสัมภาษณ์กับ เอ็ม ยู ที วี สถานีโทรทัศน์อย่างเป็นทางการของแมนยูไนเต็ดบอกว่าน่าผิดหวังมาก ฟอร์มการเล่นแบบนี้มันเป็นอะไรที่รับไม่ได้เลยมันไม่ดีพอนะอืมหมายถึงตัวมึงใช่ไหมหรือยังไงดาโลบอกเลยบอกว่าโลบอกเลยนะว่าจริงแล้วเราเล่นไม่ดีพอเลยอ่ะโดยเฉพาะครึ่งหลังอ่ะเราอ่ะปล่อยเกมนี้อ่ะไปให้กับกิมสบี้ง่ายๆเลยอ่ะและทุกอย่างที่เขาต้องการด้วยตั้งแต่เอ่ยบอลสองอะไรโลบอกเลยนั่นคือสิ่งที่เราทำแล้วแฟนบอลน่าผิดหวังมากเลยจริงๆแล้วเราควรทำเพื่อพวกเขาแล้วก็เพื่อสโมสรด้วยแต่เราทำได้ดีไม่พออ่ะเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราคิดว่ามันจะง่ายหรือไงมันไม่ง่ายหรอกเราควรทำได้ดีกว่านี้ด้วยปัญหาเนี่ยมันคือเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เราควรจะทำได้นะเราควรต้องปรับปรุงด้วยในอนาคตโลกจะไม่พูดเรื่องนี้ซ้ำๆอีกเราเสียโอกาสไปและนั่นแหละทำให้เราตกรอบอืมนะเดียโก้ดาโลอชหอไอชิบหายเขาว่าไว้แบบนี้อ่ะพวกแกว่าไงทีนี้ไปดูกันที่กุนซือจอมสัพยอกอย่างดาวิดอาร์เตลนะจ๊ะกุนซือของกริมสบี้ทาวน์นะจบเกมที่พากริมสบี้ผ่านแมนยูไนเต็ดเข้าสู่รอบสามลีกคัพไปได้เนี่ยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่ารูเบนอโมริมเทรนเนอร์หน้าหน่วยของแมนยูไนเต็ดเป็นโค้ชที่น่าเหลือเชื่อและยูไนเต็ดมาถูกทางแล้วอียังว่าพ่อใหญ่คืออาร์เตลให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าโอ้โหพี่อาบอกเลยนะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่โคตรจะเหลือเชื่อเลยพวกเขามีโค้ชที่น่าเหลือเชื่อมากๆเห็นแล้วนี่ว่าพวกเขาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเพราะนั้นเนี่ยนะผลการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยนะวันนี้ที่เราชนะได้เพราะเราทำงานหนักมาตลอดปีครึ่งเลยเรายอดเยี่ยมมากและสมควรได้รับคำชมด้วยเราทำให้กริมสบี้กลับมาสู่แผนที่ของฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งนะสิ่งเดียวที่อาผิดหวังคือเราน่าจะชนะตั้งแต่ในเกมไปแล้วและมันมีการดวลจุดโทษที่คลั่งมากๆอ่านั่นคือดาวิดอาร์เตลนะจ๊ะเขาว่าแบบนี้เขาบอกว่าอาโมริมน่าเหลือเชื่อมากๆและยูไนเต็ดอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องก็ใช่ไงน่าเหลือเชื่อที่มึงเอาเมสันเมาส์ไปเล่นวิงแบ็กอ่ะแล้วก็อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องคือมึงตกรอบไงถูกต้องแล้วใช่ไหมอาร์เตลสับยอกเนี่ยไปดูมาจากช่องไหนหรือเปล่าทีนี้อีกหนึ่งคนที่หัวใจสลายเลยนะจ๊ะเมื่อเธอเดินไปกับเขาเฮ้ยไม่ใช่พี่ป้อมพี่โต๊ะนั่นคือคริสตี้พิมนะผู้รักษาประตูของกริมสบี้ทาวน์เนี่ยนะบอกเลยบอกแอบหงุดหงิดอารมณ์เสียเล็กน้อยเพราะอะไรเขาเนี่ยนะเซฟลูกโทษได้และสุดท้ายบรันเดอะพุงป่องเอมโบโมยิงไปชนคานทำให้กริมสบี้ผ่านยูไนเต็ดเข้าไปในการชนะจุดโทษ สิบสองต่อสิบเอ็ดเนี่ยนะเขาเซ็งเพราะอะไรเจ้าตัวเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดเออคริสตี้พิมพ์ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออพิมพ์ว่าพิมพ์ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเราเข้ารอบเฉยเลยอะแต่ตอนเนี้ยพิมพ์ก็หัวเสียหงุดหงิดเล็กน้อยนะเพราะพิมพ์เป็นแฟนยูไนเต็ดแต่นั่นแหละฟุตบอลมันเป็นแบบนี้มันสวยงามนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราเล่นฟุตบอลแล้วเรารอวันนี้เนี่ยนะเอาเป็นว่าเราก็เซฟลูกนึงให้เราอยู่ในเกมได้แล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็ช่วยพิมพ์ได้และนั่นแหละมันยอดเยี่ยมนะตามนี้เออยอมรับมาแล้วว่าเป็นแฟนแมนยูเต็ดสำหรับคริสตี้พิมพ์นะจ๊ะอ้าวไปดูเรื่องราวความหัวร้อนของกัปตันทีมแมนยูเต็ดอย่างบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงนะจ๊ะที่เกมกับกริมสบี้ดูมันนิ่งแต่หน้าตามดูเซ็งๆไม่ค่อยโวยนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยโวยไม่เลิกมาหลายต่อหลายเกมทำให้แฟนบอลเนี่ยก็หงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยไม่ต่างจากบรูโน่แล้วก็เบื่อก็เซ็งบอกย้ายไปซาอุได้แล้วออกจากทีมไม่ได้ว่านไปต่างๆนานาเนาะแต่ตำนานกัปตันทีมแมนยูเต็ดอย่างรอยคีนเนี่ยนะเขาก็มาตั้งคำถามเรื่องคุณสมบัติความเป็นผู้นำของบรูโน่อีกแล้วแล้วก็บอกว่าอาการหัวร้อนเนี่ยขี้ยั่วบนไปเรื่อยไปเปื่อยเนี่ยไม่หายหรอกแก้ยังไงก็ไม่หายคีนบอกแบบนี้เขาบอกว่าเออกูว่ากูด่าไอ้โน่มาเนี่ยเป็นปีแล้วนะแต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนี่ อายุเท่าไหร่มันอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้สามสิบป่ะเพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางจะเปลี่ยนได้แล้วนะเห็นมามากพอแล้วเกมกับอาร์เซนอลเราก็เห็นแล้วเกมกับฟูลแลมก็เห็นแล้วนั่นแหละ detail เล็กๆน้อยๆเรื่องเสียบอลกลางทางความเป็นผู้นำอะไรแบบนี้นะคือมึงจะมาหัวเสียอะไรนักหนาว่ากูอยากรู้ไอ้โน่ฮะเรื่องราวต่างๆเนี่ยในการซ้อมบางทีกูเคยได้ยินมานะมึงหัวเสียด้วยนะในสนามซ้อมอ่ะนั่นแหละแล้วมึงก็หัวเสียอยู่แบบนั้นเป็นหลายวันบางทีเป็นสัปดาห์คือบางทีเนี่ยนะคนก็ชอบคิดว่ากูเนี่ยหัวร้อนเหมือนมึงอะแหละแต่เปล่ากูหัวร้อนจริงแต่กู move on ไวเว้ยโน่เพราะนั้นเนี่ยอย่าให้เรื่องหัวร้อนแม่งมากระทบกับฟอร์มการเล่นของมึงนะเพราะนั้นอ่ะเรื่องเทคนิคเรื่องฝีเท้าอ่ะกูไม่สงสัยในตัวมึงหรอกแต่กูสงสัยเรื่อง detail เล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยถ้ามึงเป็นกัปตันทีมอ่ะหนึ่งในผู้นำทีมอ่ะกูบอกให้ไอ้เรื่องหัวร้อนบ่อยๆแล้วแก้ไม่หายเนี่ยแม่งไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกโอ้โหก็ถือว่ารอยคีนได้สัมภาษณ์แบบนี้เขาก็ยอมรับสมัยเขาเล่นเขาก็หัวร้อนแต่เขา move on เร็วหมายถึงว่าพอเดือดปุ๊บวุบแล้วลงได้เร็วแล้วลืมแล้วก็โฟกัสในเกมต่อแต่บรูโน่บางทีมันเดือดมันร้อนแล้วมันร้อนมันเดือดไปทั้งเกมจนเกมมันเสียไปเหมือนที่เราเห็นนั่นเองนะจ๊ะไปต่อกันที่อาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะเทรนเนอร์คนเก่งชาวดัชของผู้พิพรีพี่มาหาตั้งแต่จะไว้พอจะเรื่องการเรื่องอะไรจะไม่เก่งเลยหรอกทุกตอนท้ายเกมยิงกันตีแบบสุดยอดฟอร์มเยี่ยมอยู่เลยสี่ยับเลย ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะยอมรับเลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะเขาเกือบได้เป็นกุนซือของกุ๊กกุ๊กไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วนะเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นที่อันโตนิโอคอนเต้ปัดโทกุนซือเลือดร้อนชาวอิตาเลียนเนี่ยโดนเด้งออกจากตำแหน่งแต่สเปอร์สุดท้ายตกลงกับอาร์เนอร์ไม่ได้ก็เลยไปดึงลุงแอนช์ปอสเตโคกลูเฮ้ปอสเตโคกลูมาแทนเนี่ยนะจ๊ะสุดท้ายอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็อยู่กับไฟนอร์ดรอตเทอร์ดัมต่อไปก่อนจะย้ายมาคุมลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะโดยสล็อตเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์นะในอัตชีวประวัติของเขาที่ชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อต The New Era นะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเออพ่อจ๋าแม่จ๋ากราบสวัสดีบรรดาพ่อยกแม่ยกเดอะคอปทั้งหลายด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าครับผมมาเนอเนอบอกเลยนะครับข้อเท็จจริงนะครับที่เนอไม่ได้ไปคุมกุ๊กไก่นะครับเป็นการตัดสินใจเรื่องครอบครัวครับพ่อจ๋าแม่จ๋า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนอเพราะอะไรรู้ไหมครับเนอคุยกับลูกๆเยอะมากเลยนะครับบางทีลูกๆบอกว่าการมาเยี่ยมเนอที่ลอนดอนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องดีมากเลยแต่ลูกสาวของเนอบอกว่าไม่เอาอ่ะพ่อหนูไม่อยากไปอังกฤษหนูอยากอยู่กับเพื่อนที่ฮอลแลนด์ก็เลยทำให้เนอเนี่ยนะครับตัดสินใจไม่ได้ย้ายไปสเปอร์นะครับเนอตอนนั้นน่ะเพราะว่าการย้ายจากไฟนอร์ดไปสเปอร์เนี่ยก็อาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจลูกของเนอร์นะครับเนอร์แต่เมื่อปีที่แล้วนะครับเนอร์พอลิเวอร์พูลเข้ามาจีบเนอร์เนี่ยเนอร์เปลี่ยนแปลงไปอีกคนหนึ่งเลยครับเนอร์และเนอร์ก็มองว่ามันต่างกันออกไปเนอร์ก็เลยเลือกลิเวอร์พูลครับเนอร์เพราะเจ้าแม่จ๋า อันนั้นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะก็ยืนยันชัดเจนว่าตอนสเปอร์มาจีบคุยกันจริงแต่ตอนนั้นเลือกครอบครัวแต่พอไปลิเวอร์พูลปั๊บครอบครัวช่างหัวมันเอาไว้ก่อนกูคุมลิเวอร์พูลก่อนก็แล้วกันแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากในซีซั่นแรกพาหงแดงถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นหงแดงตะแคงฟ้าไปด้วยนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่เรื่องของไอ้สักกันหน่อยแล้วกันนะตราบใดที่ตลาดยังไม่ปิดเนี่ยนะก็ยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เฮ้ยคนละอย่างแล้วตลาดนักเตะจะปิดในเช้ามืดวันอังคารหน้านะจ๊ะเพราะนั้นตรงเนี้ยยังมีเวลาของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าสวีดิชของสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้ย้ายทีมได้แต่ถ้าย้ายไม่ได้ทำไงอ่ะสัญญาเหลือสามปีอลันเชียร์แขกเฮ้อลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงท่าดีใจสุด create ของนิวคาสเซิลและทีมชาติอังกฤษก็บอกเลยบอกว่าไอ้ซักเนี่ยนะน่าจะกลับสู่ทีมนิวคาสเซิลได้นะถ้าเกิดอยู่กับสโมสรก่อนที่จะ ย้ายทีมในหลังจากนี้คือง่ายตลาดเนี้ยมึงอยู่กับกูก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับเข้าสู่ทีมมาขอโทษขอโทษกันก็เดี๋ยวคุยกันแบบมืออาชีพได้เชียร์เลอร์บอกแบบนี้เขาบอกว่าใช่เลยเชียร์มองว่ามันมีหนทางนะที่น้องศักดิ์เนี่ยจะกลับสู่ทีมได้แต่ถ้ามันนานกว่านี้มันจะยากขึ้นไอ้คำว่าท่าเนี่ยนะเชียร์บอกเลย mark ไว้ตัวใหญ่เลยถ้าน้องศักดิ์ลงสนามยิงประตูได้สถานการณ์เปลี่ยนเลยตอนนี้ไม่รู้ด้วยว่าในสโมสรเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะและจะเกิดอะไรขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าก่อนตลาดจะปิดนะเอาเป็นว่าลองคุยกันดูก่อนสิผู้เป็นหน้าไปคุยไปกล่อมเอาเพื่อนร่วมทีมไปคุยในฐานะกัปตันทีมเนี่ยนะเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยต้องอยู่ในแนวทางเดียวกันกัปตันทีมก็ลองไปคุยดูก็ได้เออใช่ไหมล่ะว่ายังไงก็แล้วแต่อะไรแบบนี้นะอ่าถ้าเป็นตอนเชียร์เป็นกัปตันทีมนิวคาสเซิลเหรอเชียร์ก็จะคุยกับน้องมันตรงๆนะว่าเอายังไงนะจะอยู่ด้วยกันไหมถ้าอยู่ด้วยกันเราจะช่วยกันนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็อยู่ที่น้องมันนั่นแหละถ้ามันกลับมาได้แฟนๆก็น่าจะโอเคถ้ามันกลับมายิงประตูได้อ่านั่นคืออลันเชียเรอร์เขามองไว้ว่าไอ้ศักดิ์ยังมีอนาคตกับนิวคาสเซิลแค่กลับมาเจรจาแล้วก็โชว์ฟอร์มให้เหมือนปีที่แล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่เรื่องราวของไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นยังอาร์เซนอลกันบ้างนะจ๊ะสุดสัปดาห์นี้จะทำบิ๊กแมตช์กับพี่ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะเอ็มมานูเอลเปอร์ตบเฮ้เปอร์ตีนะจ๊ะตำนานทีมชาติฝรั่งเศสของอาร์เซนอลเนี่ยนะก็ออกมาบอกเลยว่าอาร์เซนอลอาจจะต้องกลับไปเล่นเกมสวนกลับแบบรวดเร็วถ้าอยากจะให้วิกตอร์เยอเคเรสศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนเนี่ยใช้ประสิทธิภาพของตัวเองได้ดีที่สุดนั่นเองตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ครองบอลตั้งเกมปั้นเกมเคาะสั้นสลับยาวบ้างแต่ไม่ค่อยเล่นเกมโต้กลับมากเท่าไหร่นักเหมือนยุคก่อนเนาะทำให้เปอร์ตีเขาบอกแบบนี้เขาบอกเลยบอกว่าอืมจริงๆแล้วนะเปอร์ว่านะเกมที่ชนะยูไนเต็ดอะไม่สวยแต่ได้สามคะแนนก็โอเคนะมองไปมองมาเนี่ยนะถ้าจะให้นักเตะใหม่อย่างเยอเคเลสเนี่ยหรือว่าซูบิเมนดี้ปรับเข้าสู่สไตล์อาร์เตต้าได้อย่างชัดเจนเนี่ยนะเปอร์บอกเลยเยอเคเลสเนี่ยชอบวิ่งหาพื้นที่ว่างหลังแนวรับแต่อาร์เซนอลเนี่ยครองบอลซะเยอะไงไม่ค่อยแทงบอลไม่ค่อยเปิดยาวเพราะนั้นเนี่ยกลับไปเล่นโต้กลับแบบสองปีก่อนไหมล่ะประโยชน์สูงสุดจากเยอเคเลสประสิทธิภาพของเขาเนี่ยจะกลับมาเต็มที่เลยนะถ้าอาร์เซนอลเนี่ยนะหาสมดุลได้ระหว่างคุณสมบัติของเยอเคเลสสไตล์การเล่นของทีมแล้วจูนกันติดเนี่ยนะอาร์เซนอลมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อ่านั่นคือคำแนะนำจากเอมมานูเอลเปอร์ตีไปถึงมิเกลลาเตต้านะจ๊ะไปดูที่พรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่ของโทมัสแฟรงค์นะจ๊ะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะโดยล่าสุดสกายเยอรมนีรายงานว่าสเปอร์เนี่ยนะพร้อมยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางราบบุรี <laughs> ทางการนะจ๊ะให้กับแอร์เบไลป์ซิกในการดึงตัวชาบี้ซิมมอนมาร่วมทีมนั่นเองนะโดยกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้เนี่ยนะมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไลป์ซิกนะจ๊ะแต่ก็พร้อมย้ายทีมและล่าสุดก็บอกว่าเดินทางมาที่ลอนดอนแล้วเพื่อมาเจรจากับทั้งสเปอร์แล้วก็ฐานอากาศขารักเชลซีในการย้ายทีมนั่นเองนะข่าวจากสกายเยอรมนีบอกว่าสเปอร์พร้อมยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์รวม add-on นะซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงมากกับที่ไลป์ซิกเขาต้องการและรายงานยังเพิ่มเติมอีกว่าสเปอร์จะตกลงกับไลป์ซิกในไม่ช้านี้และพร้อมจะปาดหน้าเชลซีในการดึงตัวชาบี้ซิมมอนมาร่วมทีมนั่นเองนะจ๊ะโดยกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของฟุตบอลยุโรปมาตลอด ห้า ปีหลังนะแต่ก็ย้ายมั่งยืมมั่งอยู่เปแอสเชมาอยู่ไลป์ซิกบ้างจนตอนนี้เตรียมจะย้ายอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะอ่ะรอดูว่าจะเป็นกุ๊กกุ๊กไก่หรือฐานอากาศขาดรักได้ตัวซิมมอนไปนะจ๊ะปิดท้ายที่เรื่องราวของวินิซิอุสจูเนียร์นะจ๊ะรองบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะสื่อ สเปนอย่างกาเดนาแซเนี่ยนะก็รายงานออกมาว่ามาดริดเนี่ยกับวินนี่เนี่ยนะจะไม่คุยกันเรื่องสัญญาใหม่อีกแล้วภายในฤดูกาลนี้เพราะว่ามันจะรบกวนสมาชิกเฮ้สมาธิของทั้งทีมแล้วก็วินิซิอุสด้วยนะจ๊ะโดยจะคุยอีกทีเนี่ยจบฤดูกาลนี้ค่อยว่ากันนะคือข้อเสนอก่อนหน้านี้เนี่ยนะคือเป็นการขยายสัญญาจนถึงปี สองพันสามสิบ และเพิ่มค่าเหนื่อยนะเป็นเกือบ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะแต่ต้องเลื่อนออกไปก่อนเพราะอะไรเพราะเขามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะอาจจะต้องมีการต่อรองเรื่องค่าเหนื่อยอีกนิดนึงเพื่อให้มันอยู่ในกฎการเงิน Financial Fair Play ของ ยูฟ่านั่นเองนะจ๊ะแล้วรอดูว่าจบฤดูกาลนี้จะทำให้สัญญาของวินิซิอุสจูเนียร์กับมาดริดเนี่ยเหลืออีกแค่ปีเดียวอ่ะตรงนั้นอาจจะมีการต่อรองหรือจะมีทีมเสนอตัวเข้ามาดึงวินนี่ไปจากมาดริดก็เป็นได้แต่ตอนนี้สัญญาใหม่เบรกเอาไว้ก่อนนะจ๊ะสำหรับวินนี่กับมาดริดนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆเหมือนวันนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอีไหหลอดนะเอาเจอหน้าเจอตากันแบบนี้อวยพรกันทุกครั้งเลยขอให้พวกแกมีความสุขมากๆในสุดสัปดาห์นี้นะจ๊ะวันนี้ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยนะวันสุดท้ายของการทำงานของการเรียนของการลุยชีวิตและเสาร์อาทิตย์ได้พักเบรกเติมพลังให้หัวใจให้ร่างกายนะจ๊ะก็ขอให้มีความสุขมากๆดูแลตัวเองดีๆดูแลคนที่แกรักคนที่รักแกดีๆมากๆกันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย